ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คณิสรเล่าเรื่อง Channel ก่อนจะไปชมคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ตำนานผีเปรต เปรตเป็นผีจำพวกหนึ่ง ซึ่งได้เคยสร้างบาปกรรมอย่างหนักไว้ในอดีต พอสิ้นชีวิตลงก็ต้องมารับกรรมกลายเป็นเปรตตามแต่ผลของกรรมจะบันดาลให้ทำให้ เปรตต้องมีความเป็นอยู่อย่างยากลำบากแร้นแค้น ชอบส่งเสียงร้องหรือขึ้นมาขอส่วนบุญจากมนุษย์ ตามความเชื่อของคนไทย เปรตเป็นผีมีรูปร่าง สูงเท่าต้นตาลผมยาวคอยาวผอมโซ ผิวดำท้องโต มือเท่าใบตาล แต่มีปากเท่ารูเข็ม และเปรตจะหิวอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากกินอะไรไม่ได้ จึงชอบมาขอส่วนบุญในงานบุญต่างๆ ซึ่งเมื่อสะสมบุญได้แล้วเกิดใหม่ชาติหน้าจะได้ ไม่ต้องทุกข์ทรมานอย่างที่เป็นอยู่ โดยเปรตนั้นแบ่งได้เป็น 12 ตระกูลตามคัมภีร์เปรตวัตถุ หรือนิรยกถา อันเป็นคัมภีร์ว่าด้วยเรื่องของเปรตคือ 1. วันตาสาเปรต คือ เปรตที่กินน้ำลาย น้ำมูก อาเจียนเป็นอาหาร 2. กุลปราดเปรต คือ เปรตที่กินซากศพคนและสัตว์เป็นอาหาร คูถขาดเปรต คือ เปรตที่กินอุจจาระต่างๆเป็นอาหาร อาคีชานมุเปรต คือ เปรตที่มีเปลวไฟลุกอยู่ในปาก 5. สุจิมุขเปรตตระกูล คือ เปรตที่มีปากเท่ารูเข็ม 6. ตัณหาชิตาเปรต คือ เปรตที่ถูกตัณหาเบียดเบียน ให้หิวข้าวหิวน้ำอยู่เสมอ 7. นิยาบกเปรต คือ เปรตที่มีตัวดำเหมือนตอไม้เผา 8. สัตตังขาเปรต คือ เปรตที่มีเล็บมือเล็บเท้ายาวและคมเหมือนมีด ปัปพะตังคาเปรต คือเปรตที่มีร่างกายสูงใหญ่เท่าภูเขา 10. อังครังคาเปรต คือ เปรตที่มีร่างกายเหมือนงูเหลือม 11. เวมานิกเปรต คือ เปรตที่เสวยทุกข์ในกลางคืนและไป เสวยสุขในวิมานบนสวรรค์ตอนกลางวัน 12. มหิทธิกาเปรต คือ เปรตที่มีฤทธิ์มาก และเป็นเจ้าแห่งเปรตทั้งหลาย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องตำนานผีเปรต หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาเล่า ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง KANISORN Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม